งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชน ใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู คุณครูสุจินันท์ ป้อมจันทร์ ครูวิทยาฐานะ ครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านน้อยปรึกอุทิศ เกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยส ม ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาเอก หลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประสบการณ์ทำงาน บรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม ณ โรงเรียนหนองลวกราชบำรุง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ก้าวสู่โรงเรียนบ้านน้อยปรึกอุทิศ เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ จนเกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูเชี่ยวชาญ รับราชการครูโรงเรียนบ้านน้อยปึกอุทิศ เป็นเวลา สามสิบเอ็ด ปี รวมรับราชการครูทั้งสิ้น เป็นเวลา สามสิบเจ็ด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นที่หนึ่ง ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นที่หนึ่ง ปัทมาภรณ์ช้างเผือก ตลอดระยะเวลาการรับราชการครู ได้ปฏิบัติหน้าที่มีผลงานที่ภาคภูมิใจต่อเนื่องมาโดยตลอด และนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนรุ่นต่อรุ่น ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน เอก พัชรกัลยา สร้างคุณค่าสถาบันแผ่ไพศาล สมศักดิ์ศรีเอกสตรี มาเนิ่นนาน ต่างกล่าวขานลือชื่อ ทั่วธานิน ครูสุจินันท์ป้อมจันทร์ดังเพชรแท้ จรัสแสงเจิดจำรัสพิพัฒน์ศิลป์ ท่านสร้างสรรค์ชี้นำศิษย์มิรู้สิ้น ทั่วทุกถิ่นด้วยแรงรักแห่งศรัทธา มาวันนี้ถึงคราวันเกษียณ หลังภาคเพียรอบรมศิษย์ทั่วทิศา ดังปูชนียบุคคลอันตรึงตรา ทรงคุณค่าเคียงคู่ สถาบัน